บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด มี ห้า ข้อนี้ถูกตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ครับ ใครที่มี ห้า ข้อนี้คุณจะถูกตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาท มาดูกันอย่างด่วนเลยนะครับ ว่าจะโดนตัดเงินหรือเปล่าสำหรับคุณ คลิปนี้นะครับสำคัญมากๆสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันหรือเปล่าพิมพ์กันบอกมาหน่อยครับ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันไหมพิมพ์บอกกันมานะครับ เพราะว่าใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ หากคุณไม่ทำตามที่ผมบอกในคลิปนี้เนี่ยจะถูกตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทเลย มาดูกันข้อที่หนึ่งครับ คือการที่คุณเนี่ยใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับ มีเงินเหลือครับของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ในเวลา ห้าทุ่มครับ จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยนะ ก็คือตัดเงินตรงนี้เนี่ยคือเงินซื้อสินค้าจำนวน สามร้อย บาท ถามว่าเงิน สามร้อย บาทเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่เยอะไหมนะครับ ก็บอกกับทุกท่านตรงไปตรงมาเลยว่า เป็นจำนวนเงินที่ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ ต่อการใช้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะว่าเงิน สามร้อย ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถนำไปซื้อของที่เป็นอุปโภคบริโภค สบู่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ข้าวสารอาหารแห้งอะไรกับร้านธงฟ้าประชารัฐกับร้านที่เข้าร่วมโครงการ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในกรณีนี้เนี่ยทุกๆคนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่พลาดที่ ใช้เงินตรงนี้นะครับ ไม่คือไม่ได้ใช้เงินตรงนี้แบบ เหลือมันเป็นเศษอะส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่ที่พลาดคือเหลือกันเป็นเป็นเศษ เช่น ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าแบบว่าเหลือ สามร้อย เต็มเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือไม่ใช่อย่างนั้น ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันตั้งแต่วันแรกที่ได้สิทธิ์เลยนะครับ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณคำนวณเองก็ได้นะครับ ว่าในก่อนที่จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด เนี่ย คุณไปหาโอกาสใช้เงินตรงนี้นะครับ ให้มันหมด นะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเหลือเศษเนี่ย ก็หาโอกาสไปใช้เศษให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ใช้เนี่ย จะเหลือ ห้า บาท หรือ หนึ่ง บาท หรือจะ สิบ บาท ยี่สิบ บาทเนี่ย เขาก็จะตัดออกไปหมดเลย แล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากจะเสียโอกาสตรงนี้ครับ แนะนำว่า ให้คุณ ใช้ให้หมดนะครับ โดยไปใช้ตามจุด ที่มีการ มีการใช้ก็ร้านธงฟ้าประชารัฐกับร้านที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นเองนะครับ อ่า อันนี้ สำหรับในส่วนตรงนี้เนี่ย ข้อนี้ก็ มาฝากกันนะครับ สำหรับข้อแรกครับ ไปในส่วนต่อไปข้อที่สองครับ คือการใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดครับ เงินค่าเดินทางก็มีการตัดเหมือนกัน ถ้ากรณีที่คุณใช้เงินค่าเดินทางไม่หมด ก็จะมีเงินค่าเดินทางที่จะถูกตัด เป็นจำนวนเงินนะครับ ค่าเดินทางตรงนี้เนี่ยจะตัดเยอะกว่าเพื่อนเลย เพราะว่าได้เยอะ ก็คือจะตัดตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นจำนวนเงินที่ ก็ถือว่าถ้านำไปเดินทางเนี่ยจะ ถือว่าเป็นเงินที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยคุณสามารถ นำไปเดินทางกับระบบขนส่งสาธารณะได้แต่ตรงนี้ผมต้องบอกตรงๆครับคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่ามีการเดินทางที่รองรับการใช้บริการตรงนี้เยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณสามารถเดินทางผ่านรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ นะ สามารถเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะได้หลากหลายเลย ซึ่งด้วยเหตุผลตรงนี้แล้วเนี่ยการที่คุณเดินทางได้หลากหลายก็จะทำให้คุณโอกาสใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบตรงนี้เยอะนะครับ เพียงแต่ผมอยากจะฝากกับทุกท่านเอาไว้ นะครับว่า ข้อสำคัญก็คือ คุณต้องใช้ให้ทันก่อนที่จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณใช้ไม่ทันนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยของคุณก็จะถูก ตัดออกไปเลยแล้วมันก็น่าเสียดายที่เงินตรงนี้เนี่ย จะโดนตัดนะครับ คุณสามารถนำเงินตรงนี้เนี่ยไปเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นนอกจาก บี ที เอส ที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับสามารถนำไปเดินทางผ่านรถตู้ รถทัวร์บางบางที่ก็รับนะครับไม่ว่าจะเป็น รถเดินทางข้ามจังหวัดบขส ขสมกนะครับ ก็คือเข้าร่วมหมด แต่ข้อสำคัญคือหาโอกาสไปใช้นี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับโอเคใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดมีเงินเหลือห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีก็จะตัดเงินออกไปหมดเลย ไม่อยากคือตัดเงินนะครับหาโอกาสไปใช้เงินตรงนี้ให้เรียบร้อย นะนี่ข้อที่สองครับ ต่อไปครับเราไปต่อเนื่องเลยครับก็คือในส่วนของข้อต่อไปก็คือข้อที่สาม หากบัตรประชาชนคุณมีการหมดอายุหรือบัตรประชาชนคุณเนี่ยเกิดการหายนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นนะครับบัตรประชาชนคุณหมดอายุบัตรประชาชนคุณหายคุณต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่และทำการยืนยันตัวตนใหม่เพื่อ จะมาตั้งรหัสพีนกหลักใหม่นะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ใช้เงินให้ทัน การที่บัตรประชาชนคุณหายเนี่ย คุณจะต้องไปแนะนำว่าให้ไปแจ้งยกเลิกเพราะว่าเผื่อใครที่จดบัตรประชาชนคุณได้ไปเนี่ยแล้วเอาไปใช้สิทธิ์นะครับเขาสามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณได้ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดกรณีการผิดพลาดตรงนี้ขึ้นเนี่ย ผมก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับ ทราบกันไว้ว่า คุณ ควรที่จะ จัดการในส่วนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นะก็คือ ทำบัตรประชาชนหมดอายุหรือหายคุณต้องจัดการอะไรให้เรียบร้อยนะครับโอเค ก็คือในส่วนข้อที่สามครับบัตรประชาชนหมดอายุหรือหายต้องทำบัตรประชาชนใหม่ยืนยันตนใหม่อะไรให้เรียบร้อยกำหนดรหัสพินกหลักใหม่ นะครับ โอเค นี่คือข้อที่สามครับ ต่อไปนะครับผมก็คือข้อที่สี่นะครับกดรหัสพิน หกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้งจะทำให้ถูกระงับ การใช้งาน คุณจะต้องไปทำการยืนยันตนใหม่เพื่อ กำหนดรหัสพินหกหลักใหม่เพื่อจะได้ใช้เงิน ให้ทัน นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยการกดรหัสพินหกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้งก็จะทำให้คุณต้องระวังให้ดีนะครับในส่วนตรงนี้นะ โอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ย จัดการอะไรให้เรียบร้อยนะถ้ากรณีที่คุณกดผิดก็ต้องไปทำการยืนยันตนใหม่ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ให้เรียบร้อยครับผม ก็ มา จัดการนะตรงนี้ข้อสี่ครับมาฝากกันไว้ แล้วเมื่อคุณตั้งรหัสพินเนี่ยผมสำคัญก็คือคุณต้องจำรหัสพินให้ได้นะจะได้ไม่กำทำการผิดพลาดในกรณีเดิมซ้ำอีกนะครับ ข้อที่ห้าครับไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทัน หากคุณไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปจะทำให้คุณใช้เงินไม่ได้นะอันนี้เนี่ยหลายๆท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงข้อมูลตรงนี้นะหลายๆท่านทราบแล้วก็ถือว่าฟังทบทวนกันละกันเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องพกติดตัวไปทุกครั้งจะทำให้ใช้เงินทัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยจะได้ใช้เงินได้จะได้ใช้เงินทัน สำหรับบัตรประชาชนที่พกติดตัวไปตลอดนะครับในข้อที่ห้าครับ ข้อนะครับทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตได้ว่ามันมีทั้งหมดห้าข้อ นะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นไปตามที่ผมได้บอก ตรงนี้นะครับก็คือมีห้าข้อตรงนี้จะถูกตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็จะไม่ถูกตัดเงินครับสามารถแก้ได้ในแต่ละข้อที่ผมได้บอกไปเลย โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเงินเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ เข้าสามร้อยบาทแล้วก็เงินค่าเดินทางมาลงสองสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีเงิน ทั้งหมดเนี่ย ที่ผมบอกรวมกันครับสามร้อยบวกเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งพันห้าสิบ บาทที่จะถูกตัด ใน วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับอันนี้ผมทำคลิปนี้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่กรณีที่คุณดูคลิปใกล้จะถึงวันที่จะหมดเขตแล้วเนี่ย ก็ให้ไปรีบใช้นะครับยังทันอยู่นะโอเคฝากกันเอาไว้สำหรับข้อมูลตรงนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมครับพิมพ์มาสอบถามกันได้